สวัสดีครับพี่น้องครับ อ๊ะยะแล้วครับพี่น้อง อ๊ะยะแล้วครับ วุ่นวายกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> บอสน้อยเฮ็ดงานแล้วครับตอนนี้ อ้าว จากมาหมู่บ้านน้อยๆ พี่น้องเห็นไฟเป็นสายเป็นสายนำกันบ่ พุ้นล่ะ รถติด รถติดอยู่เด้อนะครับ พี่น้องเห็นไฟเป็นสายอยู่นั่นน่ะ รถติดตั้งแต่พุ้นล่ะครับ เส้นน้อยๆ ที่ผมแล่นมามื้อเช้าเนี่ย หม่องจอดรถข้างในไอ้เลย หลังฮ้านหมอลำมีอีกสองสามหม่องเด้อพี่น้องเด้อ ครับ โอ้ ผู้เสียผู้สาวหลายคัก ผู้บ่าวเอ้ย ผู้บ่าวเด้อ อย่าพลาดเด้อ ผู้สาวหลายคัก โอ้ พอจอด พอจอดพี่น้อง 40 บาทเด้อ แม่หม่องเข้างานย่างตรงไปเลยนะครับ ย่างตรงไป ตรงไปเลย ครับ หลังเมรุพุ้นล่ะ โอ้ย เฮ็ดจังซี่แม่นเป็นตามีแฮงเนี่ย โอ้ย ผู้เฒ่าก็อยากไปเบิ่งหมอลำ <laughs> โอ้ แสดงว่าทางเข้าบ้านทางหลักอยู่ทางพี้ตั๊วซั่นน่ะ แสดงว่ามื้อเช้าที่เฮาเข้ามา เฮาเข้ามาผิดทางอีก โอ้ย อยากไปถ่ายพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งทางเข้าประตู คนหลายคัก แต่หากอัน เขาเอิ้นหยังล่ะเหรอ อันของเด็กน้อยเล่นอันโดดดึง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 น่ะแม่ โอ้ย เปิดแต่เพลงแดนซ์ โอ้ย แล้วผมแฮงตัดคลิปบ่ <laughs> ผมตัดคลิปบ่เป็นคือเพิ่น เอ้า บ่ติด บอกทางรถบอสน้อยผมด้วยนะ
สวัสดีครับผม
ครับ ไอ้ บอกรถบอสน้อย เลี้ยวขวาหลังฮ้านเนี่ย ไปน้อยนึงครับ ทางหม่องจอดรถเขาอะ ทันกันบ่ล่ะ เห็นเลขทะเบียนนั่นจำได้ อ๋อ <laughs> มือบักคัก พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำม่วนให้มื้อเนี่ย มื้อวานรอไทยจน 3 ทุ่ม พี่น้องเอ้ย คนยังมาบ่ฮอด 100 ผม แต่ปัจจุบันนี้พอตอนเช้าไม่เห็นคนหลาย เอ้า เพิ่นมากันตอนใด ถามลูกน้องกันน่ะ เพิ่นมากันตอน 5 ทุ่ม อ้าว มาเบิ่งหมอลำจังได๋ มาเบิ่งตอน 5 ทุ่มแล้วเนาะ โอ้ย งึดหลาย โอ้ย อยากพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าหลายจังวะ พี่น้องคิดสภาพเอาแต่แป๊บครับ หลายๆ มื้อนี้ม่วนเลยนะครับ เห็นแบบนี้มีแฮง
มาหลายคนอยู่ มารถสองคันอยู่
เฮ้ย อันนั้นเดี๋ยวเราพ่วงมา
บ่
ม่วนแฮงพี่น้องเอ้ย เห็นจังซี้ มักหลายบรรยากาศเป็นแบบผมอะ ข้างในหลังฮ้านนะครับ พี่น้อง ยังเหลืออยู่เด้อ เหลือได้อยู่ครับ 20 กว่าคันเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กะฝากคือเก่าแล้วมันหากอยู่ใกล้ครับ
ครับผม ปกติค่าตัวไม่หน่อยแบบนี้ ศิลปินเนี่ยให้เจ้าภาพเป็นจ้างต้นอยู่หลายหมื่น ในวันนี้ผมมาจากที่ยังท่านรอแดง
จากที่สังคม
ครับผม มายามพี่ยามน้องมาหอดฟังนี่อย่าเบิ่งที่ละพี่ละน้องละพี่
ใช่ครับ
ก็เราที่เราพวกเราพวกเราว่าก็ต้องเป็นของรายการ แต่กี่ความประโยชน์ของเด็กมาแล้วเนี่ยพี่น้องทางบ้านเขาแบบเป็นโอ้
แย่กันแล้วพี่น้อง
เพราะอะไรที่ผมจะบอกพี่น้องเขาเลยงานนะครับ คนส่งเสริมเป็นสาธารณะไปว่า ทีมงานนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผู้ที่บ้านอะไร นี่แม่ มาบอกอยู่ในที่พี่น้องทางที่ไหนพี่น้องผู้ใดผู้ใดชื่อผู้ใดผู้ใด 30 กว่าปีแล้ว นี่คือของเราแย่ทีมงานทางบ้านของแม่ บ้าน แดงบ้านผู้บ้านเขาแก้มได้ตอนนี้ มาตุ่มมาโฮม
กันดีอกดีใจ
ก็หาผู้ชาวบ้านเดี๋ยวของเกิดเป็นเช่าเช่าเกิดอะไรอะไรกัน
อืม
ก็อย่างไรไม่ได้อยู่ว่าของไม่
เอาดิ
30 กว่าปีที่ผ่านมา
อะไรเป็นศิลปินด้วย
พี่
เป็นไงพี่น้อง ทางเข้าบ้านสามสี่ทางบ่เดี๋ยวผมเห็นนะ
เป็นงานที่หลายคน
<laughs>
สีข้าวตาเขาคือโอ้ยเจ้าภาพแดงเป็นไงว่ามาจ้างมาเอาผ่าพวกแมนเลยครับ พวกแมนจ้างให้พี่น้องเบิ้งซื้อเบิ้งฟรีให้พี่น้องเบิ้งฟรีแล้วสีนี้จากพลังเข้ามาดีพี่น้อง ว่าจะทุกคนมีโอกาสมาอย่างที่จะมองที่นี่ ครับผม มีโอกาสมาอย่างที่จะมองที่นี่
โอ้ย พาพี่น้องมาฮอดหน้าประตูจนได้ หลายตั้งแต่บัดแรกเลยพี่น้องเอ้ย แต่หากเข้าไปบ่ได้ข้างหน้าเพิ่นเปิดเพลงให้เด็กน้อยอันเต้นอันโดดกระเด้งกระเด้งเลยแหม <laughs> ผมถ่ายได้ส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มันอยู่สูงเนาะ มันลม